บทที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ฝ่าบาททรงมีรับสั่งหากเกาหยวนจิงยังไม่ยอมเปิดปากสารภาพว่าผู้ใดนำเมล็ดพันธุ์มงคลไปให้ประหารภริยาของเจ้าทิ้งต่อหน้าเจ้า คำกล่าวของผู้คุมขังทำให้เกาหยวนจิงร่างสั่นสะท้าน เขาไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อนเลย ขณะที่เขาอยู่ในเมืองฉางอันแม้ว่าฤดูกาลทั้งสี่ที่งดงามเขาจะมิได้มีความสง่างามใดๆแต่สตรีเพียงหนึ่งเดียวผู้นี้เป็นคนที่เขารักมาโดยตลอด บัดนี้จักรพรรดิกลับใช้ชีวิตภริยาของเขามาบีบบังคับเขาหรือ นางเป็นผู้บริสุทธิ์พวกเจ้าจะฆ่านางมิได้ เกาหยวนจิงอยากจะปลีตัวออกไปทว่าขาทั้งสองข้างของเขาถูกตีจนหักไปแล้ว จึงทำได้เพียงแค่คลานอยู่บนพื้นเพื่อเข้าไปหาสตรีที่อยู่ด้านนอกคุก เกาหยวนจิงดูเหมือนว่าเจ้าจะยังมิเข้าใจสินะในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็อย่าหาว่าพวกเรามิปราณีก็แล้วกัน ผู้คุมขังชักกระบี่ยาวออกมาก่อนจะพาดไปที่บ่าของสตรี สตรีนางนั้นพยายามดิ้นรนสุดชีวิตในตาของนางแอบแฝงด้วยความวิงวอน เกาหยวนจิงข้าจะถามเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายเจ้าจะบอกหรือไม่ ผู้คุมขังกล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นขณะกระชับกระบี่ในมือจนแน่น ลุ่นชินยืนอยู่ด้านข้างสีหน้าของเขาลอบเคร่งขรึมขณะถลึงตามองเกาหยวนจิงไม่วางตา พวกเจ้าอย่าฆ่านางภริยาของข้าเป็นผู้บริสุทธิ์ข้าไม่รู้ข้าไม่รู้จริงๆ เกาหยวนจิงยังกล่าวไม่จบประโยคก็พบว่ากลางลำคอของสตรีที่อยู่เบื้องหน้ามีเลือดสีแดงสดสาดกระจายออกมา ร่างของนางสั่นสะท้านอยู่สองหนก่อนจะทรุดตัวลงบนพื้นด้วยร่างกายอ่อนปวกเปียก ดวงตาที่ปราศจากประกายแห่งชีวิตยังคงมองตรงมายังเกาหยวนจิงที่อยู่ตรงหน้า ลีซือหมินเจ้าจะไม่มีวันตายดี ภายในห้องขังมีเสียงตะโกนลั่นด้วยความเศร้าโศก นี่จ้าวเฉินเมื่อครู่เจ้าบอกวิธีใดกับฝ่าบาทหรือ วันนี้ถือเป็นวันที่ดีหากยังยื้อต่อไปก็คงไม่มีทางที่จะตามหาเมล็ดพันธุ์ที่ถูกขโมยไปได้พบ ลีซือหมินรู้สึกพึงพอพระทัยเป็นอย่างยิ่งพระองค์จึงพระราชทานรถม้าให้จ้าวเฉินหนึ่งคันเพื่อเดินทางภายในราชวัง ลีรั่วซวงรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อครู่จ้าวเฉินกล่าวสิ่งใดกับจักรพรรดิกัน เป็นอย่างที่นางกล่าวไว้ผ่านไปอีกไม่กี่วันคงจนปัญญาที่จะตามหาเมล็ดพันธุ์ได้แล้วจริงๆแท้จริงแล้วก็มิได้มีอันใดหรอกข้าก็แค่ให้เหล่าหลีไปหานักโทษสตรีต้องประหารที่มีรูปลักษณ์คล้ายกับภริยาของเกาหยวนจิงมาจากนั้นก็ให้นำเข้าไปในคุกบังคับให้เกาหยวนจิงปริปากสารภาพว่าผู้ใดคือผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลัง จ้าวเฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม แต่คนที่อยู่เบื้องหลังก็คือลุ่นชินแห่งอาณาจักรถูกปูมิใช่หรือเรื่องนี้พวกเราต่างรู้ดีเจ้าทำแบบนี้จะมีประโยชน์อันใดกัน นางมิเข้าใจเลยเหตุใดจักรพรรดิจึงตอบตกลงที่จะใช้วิธีนี้ทั้งยังดูมีความสุขมากด้วย ทำเช่นนี้ก็มิอาจทำให้เกาหยวนจิงปริปากเอ่ยว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังซ้ำยังต้องกล่าวต่อหน้าลุ่นชินอีกต่อให้นำภริยามาฆ่าต่อหน้าเกาหยวนจิงเขาก็ไม่มีทางบอกว่าเป็นลุ่นชินอยู่ดีภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ต่อให้ลุ่นชินลังเลมากกว่านี้เขาก็ย่อมเชื่อว่าเกาหยวนจิงคือคนฝ่ายเดียวกันกับเขา แต่หากเกาหยวนจิงทนมิไหวสารภาพออกมาจริงๆเล่า หลี่รั่วซวงรีบเอ่ยถาม หากเกาหยวนจิงพูดออกมาจริงๆเมล็ดพันธุ์มงคลนี้ก็มิเท่ากับว่ามิอาจตามหาได้อย่างถาวรหรอกหรือ ก็ต้องดูเงื่อนไขที่เหล่าหลี่มอบให้เกาหยวนจิงแล้วล่ะว่าจะทำให้เขายืนหยัดต่อไปได้หรือไม่ จ้าวเฉินกล่าวอย่างจนปัญญาตนเองช่วยจักรพรรดิคิดหาวิธีที่ดีที่สุดแล้วหากเขายังมิอาจทำสิ่งใดได้มันก็มิได้เกี่ยวอันใดกับจ้าวเฉิน อีกอย่างแม้ว่าเมล็ดพันธุ์นี้จะถูกขโมยไปเพราะเขาแต่เขาก็มิได้กังวลใจแต่อย่างใด ต่อให้ฟ้าถล่มลงมาก็ยังมีสิ่งค้ำยันไว้ จ้าวเฉินวิธีของเจ้าแม้ว่าจะเสี่ยงแต่มันก็เป็นความเป็นไปได้เพียงหนึ่งเดียวการทดสอบภายในท้องพระโรงวันพรุ่งเจ้าต้องเอาชนะคนพวกนั้นได้อย่างแน่นอนหลี่รั่วซวงเอ่ยกับจ้าวเฉินด้วยรอยยิ้มตาหยีนางรู้สึกมั่นใจมากกว่าจ้าวเฉินเสียอีก มิไหวแล้วข้าปวดหัวจวนจะเป็นลม จ้าวเฉินยกมือขึ้นมากุมหน้าผากทั้งยังเซลงบนอ้อมกอดของหลี่รั่วซวงหลี่รั่วซวงถึงขั้นเขินอายทว่ากลับมิได้หลบหลีกนางใช้มือทั้งสองข้างประคองศีรษะจ้าวเฉินไว้ก่อนจะนวดคลึงให้เบาๆพลางกระซิบว่า จ้าวเฉินหากมีวันใดวันหนึ่งมีคนมาบีบบังคับเจ้าเช่นนั้นเจ้าจะหลี่รั่วซวงยังมิทันกล่าวจบประโยคเสียงหายใจของจ้าวเฉินก็ดังขึ้น ครั้นมองอย่างละเอียดก็พบว่าจ้าวเฉินได้ผล็อยหลับไปแล้ว เจ้าคนผู้นี้หลี่รั่วซวงถอนหายใจ ว่าอันใดนะฝ่าบาทต้องการให้เจ้าเป็นรองหัวหน้าผู้คุมสอบในการสอบภาคศาสตร์ฤดูนี้หรือ น้องชายเจ้าบอกข้ามาเจ้าเป็นโอรสนอกสมรสของฝ่าบาทใช่หรือไม่ เหตุใดพระองค์ถึงอยากให้เจ้าไปทำหน้าที่เป็นรองหัวหน้าผู้คุมสอบได้ณโรงเตี๊ยมหลังจากเฉิงชูโม่และชินหวายอี้ยุ่งมาทั้งวันพวกเขาก็มานั่งดื่มเหล้ากันที่นี่ครั้นได้ยินหลี่รั่วซวงกล่าวว่าพรุ่งนี้จ้าวเฉินต้องไปยังราชสำนักเพื่อรับการทดสอบจากฝางสวีหลิงและคนอื่นๆเป็นเพราะจักรพรรดิต้องการให้จ้าวเฉินเป็นรองหัวหน้าผู้คุมสอบในการสอบช่วงสารทฤดูนี้ ทั้งสองคนจึงประหลาดใจเป็นอย่างมากถึงขั้นพ่นเหล้าที่อยู่ในปากออกมาอย่างห้ามมิอยู่ พวกเขารีบเช็ดหน้าเช็ดตาจากนั้นก็ยื่นหน้าไปข้างๆจ้าวเฉินและสำรวจเขาอย่างระมัดระวัง จ้าวเฉินเป็นผู้มีความยืดหยุ่นและฉลาดปราดเปรื่องแม้แต่คนคนนั้นใช่แล้วหวังจีก็มิอาจเป็นคู่ต่อสู้ของจ้าวเฉินได้เหตุใดจึงจะเป็นรองหัวหน้าผู้คุมสอบมิได้เล่า หากจ้าวเฉินทำมิได้พวกเจ้าทำได้งั้นสิหลี่รั่วซวงมองเฉิงฉู่โม่และฉินหวายอี้ด้วยความวิพอใจ นางมีความมั่นใจต่อจ้าวเฉินอย่างเปี่ยมล้นทั้งสองคนนี้จะมาผายลมอยู่ที่นี่ไปเพื่ออันใด จ้าวเฉินเจ้าทำได้แน่นอนพรุ่งนี้ข้าจะไปกับเจ้าข้าจะลากท่านพ่อให้ไปด้วยกัน หากมีท่านพ่ออยู่ด้วยย่อมไม่มีผู้ใดกล้ารังแกเจ้าเป็นแน่ แม่ทัพหลี่จิ้งเป็นหลอดเลือดในสมองไม่ใช่หรือ เฉิงจูโม่กระซิบถาม เกี่ยวอันใดกับเจ้าไม่ทราบไสหัวออกไปเสียหลี่รั่วซวงยกขาข้างหนึ่งขึ้นเฉิงฉูโม่จึงต้องรีบเบี่ยงตัวหลบอย่างรวดเร็วเพื่อย้ายไปนั่งยองๆอยู่ที่มุมโรงเตี๊ยม แม้ว่าหวังจีจะมีชื่อเสียงมานานความสามารถในการตอบสนองกลับห่างไกลจากใต้เท้าฝางและจางซุนอู่จี้อีกมาก หากเป็นแค่บทกวีจ้าวเฉินย่อมทำได้อย่างไร้กังวลแต่ถ้าว่าด้วยเรื่องกลยุทธ์และรูปขบวนเชิงยุทธวิธี เอ่ยอย่างเป็นกลางข้าไม่คิดว่าจ้าวเฉินจะผ่านการทดสอบถึงอย่างไร ฉินหวายอี้วิเคราะห์อีกหนก่อนจะส่ายหน้าพลางกล่าว เขานับถือความเก่งกาจของจ้าวเฉินทว่าในเรื่องการวางกลยุทธ์และรูปขบวนเชิงยุทธวิธีจ้าวเฉินกลับมิเคยได้ร่ำเรียนมาก่อน เขาจะเทียบชั้นกับฝางสวีหลิงและจางซุนอู่จี้ได้เยี่ยงไรกัน การแข่งขันในคราวนี้คงมิอาจสู้ได้ ครั้นได้ยินฉินหวายอี้กล่าวเช่นนี้ความมั่นใจของหลี่รั่วซวงเมื่อครู่ก็หายไปมากกว่าครึ่ง ทว่านางยังคงยืนกรานกล่าวว่าต้องมิเป็นอันใดต่อให้จ้าวเฉินพ่ายแพ้ก็มิใช่เรื่องน่าอายต้าถังผู้ใดจะไปสู้ผู้อาวุโสเหล่านั้นได้ หลังจากนี้ก็ยังมีโอกาส ฝ่าบาทมีพระประสงค์เลือกจ้าวเฉินหากชนะหลังจากนี้จ้าวเฉินย่อมไต่ขึ้นตำแหน่งสูงได้โดยมิเปลืองแรง แต่หากพ่ายแพ้หากฝ่าบาทยังคิดอยากใช้งานจ้าวเฉินย่อมถูกกลุ่มขุนนางขัดขวางในวันพรุ่งอย่างแน่นอน เส้นทางในราชสำนักนี้ก็คงมิต่างอันใดกับการเดินจนมุม ฉินหวายอี้กล่าวอีกหน เมื่อคิดทบทวนอย่างละเอียดหลังจากนี้จ้าวเฉินก็ทำได้แค่เป็นเถ้าแก่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งที่ได้อยู่อย่างสงบ แล้วจะทำเช่นไร จ้าวเฉินวันพรุ่งพวกเรามิต้องไปก็ได้นะเป็นปุถุชนธรรมดาก็ดีถมเถเจ้ายังมีข้าอยู่ทั้งคนข้าจะปกป้องเจ้าเอง หลี่รั่วซวงดึงจ้าวเฉินพลางโน้มน้าวใจ ฉินหวายอี้และเฉิงฉู่โม่ที่ยืนอยู่ข้างๆถึงกับมองเหม่อ นี่คือยายปีศาจที่เอาแต่ชักกระบี่ไล่ฟันคนมิใช่หรือ ภายในใจของพวกเขาทั้งสองแอบยกนิ้วโป้งให้จ้าวเฉินโดยมิได้นัดหมาย แม้ว่าข้าจะมิถือสากับการก่อสตรีกินแต่หากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปไม่ว่าอย่างไรก็ดูไม่ดี ในเมื่อพวกเจ้าทั้งสองมิเชื่อมั่นในตัวข้าถึงเพียงนี้ถ้าเช่นนั้นข้าก็จะไปทดสอบกับคนเหล่านั้นดู ถึงเวลานั้นพวกเจ้าไปดูด้วยตาตนเองเสียหน่อยดูสิว่าข้าจะทำให้คนเหล่านั้นร้องขอความเมตตาเยี่ยงไร จ้าวเฉินมองเฉิงฉู่โม่และฉินหวายอี้ด้วยรอยยิ้ม จบบทที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่